นะครับ ก็เลย
สวัสดีครับ
เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดู
มาดูกันนะครับ
นะครับ
โกโก้
ครับขอบคุณมาก
น้อยผู้โดดเดี่ยว จะเห็นว่า เขานอนครับ กินเสร็จแล้วนอน นอนเสร็จแล้วทำไงรู้ไหมครับ เอาครับ เอา เสร็จแล้วทำไง วิ่งเล่นครับ วิ่งเล่นไปตามประสา ยอมไป จริงๆแล้วเขามีพี่ชายอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อเพนด้า แต่ว่าพี่ชายนะครับ ไปเที่ยวไปจีบสาว จะเจอพี่ชายก็สองเวลา คือเช้ากับเย็นนะครับ และตอนนอนกลางคืน นี่แหละครับ ชีวิตเขาอยู่อย่างโดดเดี่ยว เดียวดาย น่าสงสารนะครับ จะเห็นว่าเขามีเพื่อนเล่นคืออะไรรู้ไหม กระป๋องมั่งกระดาษกล่องกระดาษผ้า ผ้าห่มนะครับ ส่วนมากแทนที่จะไว้ห่มลากออกมานะครับ นี่คือชีวิตของโกโก้นะเห็นไหมเขาจะเล่นกับกล่องกระดาษนะครับ ข้อสำคัญก็คือเขาจะซน ซนมาก กัดโน่นกัดนี่ วิ่งเล่นไปทั่วนะครับ ลักษณะของเขาเหมือนจะเป็นหมาพรานนะครับ คำว่าพรานก็คือเอาดี กัด หาหนูหาปลาหาอะไรต่างๆดีนะครับ ไล่สิ่งที่เขาไม่คุ้นเคยไล่คนอื่นนะครับ โจรขโมยอะไรต่างๆ นี่ลักษณะจะเป็นหมาพราน ดูจากหน้าตาสิครับ หน้าตาเขาจะเหมือนจะหมาพรานไปอย่างยิ่ง หน้าดำปากดำนะครับ แต่เขาจะอยู่โดดเดี่ยวอย่างนี้ นี่คือโกโก้น้อยผู้โดดเดี่ยวนะครับ เราจะได้ดูเขาเนี่ย เขามีความซน ฟันเขางอกใหม่ๆนี่เขาจะคันฟันนะครับ อยากจะกัดโน่นกัดนี่นะครับ ถ้ากัดนี่ก็ดี นี่จะได้หมดนะครับ นี่จะได้หายไป เห็นไหม เขาก็จะเล่นของเขาไปตามประสาโกโก้น้อยนะครับ โกโก้น้อยผู้โดดเดี่ยว สักพักหนึ่งเขาจะไปไหนรู้ไหมครับ เขาจะ วิ่งไปตาม ทุ่งหญ้านะครับหน้าบ้าน เห็นไหม นะครับ ตอนเช้าก็จะไปอึนะครับที่
ไปเร็ว
หญ้าใกล้ๆบ้านอึเสร็จก็กลับมา อึคือขี้นะครับขี้
ไป
เขาจะขี้เป็นที่เป็นทาง
ฮะ เร็ว
แล้วก็มองซ้ายมองขวาเอ๊ะ มีใครเห็นไหมอ่ะ ไม่มีใครเห็นก็อ่ะหมอบคลาน มาเรื่อยๆนะครับ เขาจะค่อยหมอบคลานมานะครับ เหมือนทหารเฝ้าบ้านนะครับมาแล้วมาแล้ว
อืม
นี่คือโกโก้น้อยนะครับ ค่อยๆมาแล้วนะครับ ตัวนิดเดียวนะครับหนักสัก สองสามกิโลเนี่ยฮะ ตัวเล็กๆตอนเอามาใช่ไหมว่า ยังไม่หย่านมเลย ผมต้องซื้อนมให้หมด ตั้งหลายแพ็คนะครับ มาแล้วที่นี่ โกโก้น้อย เขาจะมองดูดูท่าทางเขามองนะครับ เสร็จแล้วทำไงแล้วครับ กลับมา ที่หน้าบ้านเห่าอีกครับ เห่าก่อนกลับก่อนจบคลิปสวัสดีครับผมโกโก้น้อยครับ